อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ราคา เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังเพจเพจ บ่าวรถไถเงินล้านนะครับ อ้าวคลิปนี้อยู่กับ ป้าป๋า หกพันสิบเทอร์โบหางกัน โอ้ โอ้ยเอา เอาคัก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  มางานเคลียร์ลิงครับมือนี้สามลำ สองสี โอ้ อา มือนี้มาแปลกหูแปลกตาจังหน่อยครับสีหางเราเป็นสีกันการจังหน่อยดิ เราว่ามันในใจอยากได้สองอะนะ มักสีแหล่อยู่ห้องมักสีสมน้ำมาดัน เลยจัดหางกันการแล้วว่า เอา เอา เอาเทอร์โบ แมวว่าดัน มันบ่หอน มันข้างเอา แมวแมวอย่างเดียวอีพอแล้วว่า มื่อนี้มาแบบแพ็คขี้แพ็คขี้ จัดหนักจัดเต็มคือเก่า พอเย่ปีรถแรง อ้าวอ้าวข้าต่อละวัน ว้ายข้าอีกแล้วแล้ววะ มาสิดูข้าเดี๋ยวว่าท่าน อ้าวข้าอีกแล้วป้าป๋า ไปแล้ว หมวกแล้วก็แบบจอมยุทธเด้ แบบมุ่งครอบตาไว้นะแม่งมีบ่ได้จ่อตาแล้วเด้ พวนไปพุ่นบ่บานนี่ อ้าวโอ้กกสาดขาดไปเรื่อย สิ่งคัก พวด เน็ก อ้าวติดยังล่ะพ่อ คือว่าแล่นเหรอ มันติดยังล่ะปั๊บวะ เบบ โอ้ อ้าว บ่ต่ำแต่เสาโทรเลขกับเสาไฟฟ้าว่าซั่น อ้าว โอ้ โอ้ โอ้แน่นอนของเราอีหลีเด้ขวด ประเภทว่าเขี้ยไม้ขาดลงเป็นอย่างเนาะ นั่นมาละบ้าน มาอีกแล้ว เอ้า อ้าวถอยหลังไปตั้งหลักไหม บ่ขาบ ตาเราอยู่พี่เดี๋ยวเราก็สอดว่าพวดพวดโอ้อย่าพังไข่มดแดงมาแต่ตากันได้พอ อ้าวยังละพอ โอ้ ยังละเออ เกี่ยวน้ำหัวน้ำข้ออยู่ละพอเอ้ยเคี้ยเขียงตัวนี้ อ้าวจอดินพ่นบานอ้าว โอ้ต่อทำไมนั่น วู้ คักหลาย เอ้า เกือกอีกแล้ว โอ้ย อ้าวไปตั้งหลักมาไหม โอ้ตั้งหลักไกลได้เที่ยวนี่มาทางใดบ้าน เร่งก่อนเร่งก่อนมาทางพี่ละมาทางพี่ละ อ้าวขาเราอยู่นี่ มานี่ละคิดว่า โอ้เลยซอกกี่ดินพ่นให้เบิ่ง เอาเตรียมทายเลยคุณลูกว่าแต่แล้วว่า เอาจัดมาอีพอ โอ้ ว่าเอากกไงป้านั่นเด้ป้าป้า กินเลนก็พอวงผู้ตวน เอาเอาเอาดังเดาหางเดางับงับ เอาเกือบมาอีกพอเอา โอ้ยขากลาย โอ้ ว้ายลองมองเสร็จเลยเว้ย มันยังนี่ไปอดเราได้หรอ อ้าวพ่ออีกแล้ว อ้าวมันมีต่อตัวแล้ววะ จงไว้ เฮ็ดอยู่บ่พ่อไงอยู่บ่ พ่อมากระเลิงงับอยู่บ่พ่อมากระเลิงงับอย่าไปจงเอาบ่ถือต่อครับ บ่ได้ตั้งใจว่าสิเอาต่อแล้วว่าท่าน เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม